ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง แม่ปลาเผยของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ ญาญ่ามอบให้ในวันเกิด แฮปปี้ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอีกครั้ง โดยล่าสุดแม่ปลาคุณแม่ของนางเอกซุปตา ญาญ่า อุรัสยา สเปอร์บันได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า วิวจากบ้านแม่ พี่ย่าซื้อให้แม่เป็นของขวัญวันเกิดเมื่อ2 ปีที่แล้ว วิวสวยมากๆว่าไหมคะแม่พูดเล่นๆ ทุกปีว่าถ้าแม่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งชุดใหญ่ที่สุดแม่จะซื้อบ้านตึกนี้ เพราะทุกปีเราจะมายืนหนาวสั่นดูพลุ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันที่นี่ ถ้าเรามีบ้านพวกเราทุกคนจะได้ยืนดูพลุกันแบบอุ่นๆ พี่ย่าเล่าว่าก็ฟังแม่พูดแล้วก็อยากซื้อบ้านให้แม่มากๆ เลยให้พี่แคทกับ uncle เพอร์เฮนริกอีเมลไปบอกบริษัทเอเจนซี่ขายบ้าน ว่าถ้ามีบ้านขายให้บอกด้วย มีช่วงหนึ่งสองคนพี่น้องคุยโทรศัพท์กันแบบมีลับลมคมใน แม่ได้ยินว่าลูกสองคนกำลังประมูลซื้อของกัน เห็นนั่งลุ้นตื่นเต้น ถามก็ไม่บอกว่าซื้ออะไร เห็นกรี๊ดตื่นเต้นดีใจกันใหญ่โต จนเมื่อวันเกิดแม่เมื่อ2 ปีที่แล้ว ลูกเดินเอากุญแจบ้านมาให้ แล้วบอก Happy Birthday หม่ามี้ #WorldLuckyMom #แม่ happy มาก #สุขสันต์วันครอบครัว #I love my family หลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย ไม่ว่าจะเป็น อิจฉาแม่มากๆค่ะ ยินดีกับแม่จากใจที่มีลูกที่ดี และน่ารักสุขสันต์วันครอบครัวนะคะ ความภาคภูมิใจของแม่ปลา คือลูกสาวที่งดงามทั้งจิตใจทั้งรูปร่างหน้าตา และพร้อมด้วยความกตัญญูสุขสันต์วันครอบครัวค่ะ ลูกสาวแม่ปลาทั้งคู่ เป็นเด็กดีและน่ารักมากๆเลยค่ะ อ่านแล้วยังปลื้มใจเลย แล้วแม่จะขนาดไหนเนี่ย รักครอบครัวนี้จัง ลูกที่ประเสริฐสุดยอดเลยค่ะแม่ สุขสันต์วันครอบครัวค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสุขภาพดีสมหวัง ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการนะคะ